ว้าว หอยทอดผัดไทยแต่ที่แม่ซิมทำอยู่เนี่ยหอยทอดสวัสดีแม่ซิมครับสวัสดีลุงสมชายครับ
ครับครับ
วันนี้ CHANAVEE อยู่ที่ตลาดคูใน
ทุกใน ทุกในทุกใน
บอกไว้ก่อน คืออยู่ซอยสุขสวัสดิ์ 70/1 แต่ถ้าเอารถใหญ่มาเข้าสุขสวัสดิ์ 70 เสร็จแล้วจอดที่วัดคูใน
ครับ
อีกหนึ่งตำนาน 40 ปีอยู่คู่ตลาดคูในเรา
โอเคครับ
ลุงสมชายผมขอข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับนะ
ครับผมครับผมได้เลยครับ
ร้านผัดไทยหอยทอดแม่ซิมคูในเจ้าเก่าแล้วเนี่ยเราเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดประมาณบ่ายโมง
จนถึง
จนถึงว่าประมาณ3 ทุ่ม
คือเลิกงานมาท่านมาซื้อกลับบ้านได้เลย
ได้เลย
หาเจอง่ายมากข้ามสะพานข้ามคลองมา
โอเค
อยู่ตรงนี้
ครับ
หาไม่เจอแปลว่าเลยถอยกลับมา
ใกล้ คนในการแพทย์
อ๋อนี่ไงร้านประจำผมเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ อ่ะขอข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับผมของเรามีวันหยุดไหมลุงสมชาย
ไม่มีวันหยุดครับ
ก็คือหยุดตอนไปทำธุระ
ครับมีการธุระ
ส่วนใครมาไม่ถูกอยากจะหลังไมค์อะไรโทรมาที่เบอร์ 0868106708 นะครับรายละเอียดมีแค่นี้ต่อไปดูแม่ซิมทำ
ได้เลย โอเค ได้เลยได้เลย โอเค
พระเจ้าผม
หอยทอดผัดไทย
มีหอยทอดผัดไทยกินสบายจัดไป ผมบุกมาท่านสมาชิกขอมาเยอะเหลือเกินเนี่ยมันอีกหนึ่งร้านในตำนานมายังเฮ้ยเราเด็กตลาด
หอยทอด
ลุงสมชายแต่ผมถามสมาชิกในกลุ่มเราเขาบอกร้านเนี่ยในตำนานจริง
หอยทอดร่วมสมัยแต่ผัดไทยสูตรโบราณครับ
อ๋อ
หอยทอดแบบวัยรุ่น กรอบ
พระเจ้า
ไม่มีแฉะ
ไม่มีแชะ
หอยทอดโบราณเขาจะแฉะ
ย้ำอีกครั้งนะเราก็สามารถนั่งกินที่ร้านก็ได้ใครไม่สะดวกซื้อกลับบ้าน
ได้เลย ได้เลย
ทั้งหอยทอดผัดไทยท่านอยากจะจ้างแม่ซิมไปงานนอกงานอีเวนท์ที่ไหนโทรหลังไมค์ตามเบอร์ที่ผมบอก 0868106708
ครับ ครับครับครับ ครับผม
ตำนานไม่มาไม่ได้ลงเอาบอกตรง
โอเค
อย่าลืมนะครับเราได้รับการอนุญาตจากลุงสมชายแล้วนะครับไม่ได้อยู่มาแหกปากเขาตกกดทิมเราบอกไว้ก่อน <laughs> นี่อ่ะระหว่างนี้ดูแม่ซิมทำ
ครับ
สุดยอดในตำนานผมว่าคนแถวเนี้ยน่าจะเคยกินหมดแล้วล่ะ
ครับ
นะ
คนแถวนี้กินกันหมด มาจากที่อื่น ก็เยอะครับ
สุดยอดอ่ะร้านนี้
บ้าน
โอ้โหกลิ่นหอมทะลุแมสมาก
ตำบลใกล้เคียง ตลาดใกล้เคียง
เลิศผมเข้าใจแล้วทำไมมันถึงแบบมีคนเขาแนะนำมาเยอะจริงๆนะฮะ
เอาที่นี่กิน
ท่านดูที่นี่มีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ท่านไม่มีเงินสดเขาสามารถสแกน QR code Mobile Banking ได้อีกเช่นกัน
ได้ เลยครับ ได้เลยครับ
ตอนนี้ยังไม่มีสั่งผ่านแอปอยากอร่อยต้องมาเองหาเจอง่ายเอารถใหญ่มาจอดไว้ข้างใน
ยัง ได้เลย
จ่ายค่าบำรุงวัด20 บาท
10 บาท20 บาท
ผมก็ทำอย่างนั้นพอใครเอามอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
จอดหน้าร้านได้เลยครับโอเค
นะครับ ชิลๆนะครับระหว่างนี้ดูแม่ซิมทำไปเรื่อยๆอ่ะลุงครับลุงสมชาย
ชิวๆครับผม
ฝากร้านให้ท่านผู้ชมเชิญชวนให้มาที่ร้านเยอะๆหน่อยครับ
ครับ ก็ขอให้ ผู้ที่แบบ อยากทดสอบทดลอง ไอหอยทอดผัดไทยหอยทอดได้เขาเรียกว่าสูตรร่วมสมัย ทั้งคน โบราณก็ทานได้ คนปัจจุบันวัยรุ่นแบบ
ก็ทานดี
ทานดี ผัดไทยก็สูตรโบราณใช้
นะ
น้ำมะขาม
อ๋อ
แบบโบราณ
ลองมาพิสูจน์ความอร่อยดูนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งบริบทของโซนตลาดครุในเรานั่นเอง
ครับผม ครับผมครับผม
ยังไงผมขอให้ลุงสมชายกับแม่ซิมนะครับเฮงๆปังๆนะ
ครับ
อยู่คู่แบบนี้ไปนานๆเลย
ครับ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 โอเคครับ
นะครับ ของดีๆในพระประแดงเรายังมีอีกมากมายแต่อีกหนึ่งร้านในตำนานของตลาดครุในเราก็คือร้าน
ผัดไทยหอยทอดครับ
ผัดไทยหอยทอดแม่ซิมครุในเจ้าเก่านั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับนะ
ครับผมครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้านะครับ
ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
ที่อุปถัมภ์รายการมาผมจะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้
ครับผม
ผมจบอยู่ที่ร้านผัดไทยหอยทอดแม่ซิมครุในเจ้าเก่านั่นเองนะครับ
โอเคครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ
ครับผม
CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอความอร่อยแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผมครับ
ครับผมได้เลยครับ ครับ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 
ผมครับ หอมทะลุแมสเชีย
ครับครับ
หอมหอมดูสิ โอ้โห
ขอขอบพระคุณศรีพันธ์กรุ๊ปการบัญชี SKR and Service ตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง อิ่มฮับสาขาพระประแดง เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ ข้าวแกงน้องเนยเพชรถึง25หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม สุขิริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ แม่แบนขนมไทยบางกะบัว จ๊ะเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว แม่ติ๋มปลาสดหน้าเทศบาล ช่างอเล็กรีโนเวท 24 ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง สมายเซฟประกันภัย ขนมบ้านใบบุญ บ้านโรงไม้คาเนฟรอนต์ โกปะคะสาขาพระประแดง เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย ย่าจันโถกวน ช่ำเพชรหึง ซินเป็กไล กินหมูกระทะแอสสุขสวัสดิ์78 ฮาวาซักแห้ง ก้าวเหลียลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ คอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่ และเมี่ยงคำสูตรโบราณบายแลบบิดคิว